ลูกใหญ่อยู่นะครับ ลูกใหญ่มาก โอเค ลูกใหญ่นี้ลูกใหญ่มาก นะครับ ส่วนอันนี้เป็นลูกเล็ก อันนี้เป็นลูกเล็ก ก็ใครสนใจนะครับ ไป ติดต่อได้เด้อนะครับ ไปซื้อตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ติดตามตามนี้นะครับ จะได้กินไหม ทุกคนว่าจะซื้ออินทผลัม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ น่าจะได้กินอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจะลงไปซื้อ นี่ เดี๋ยวจะลงไปซื้อครับ เดี๋ยวจอดรถก่อน แล้วจอดซื้ออินทผลัมก่อนครับ ทุกคน ได้มาแล้วได้ของแถมมาด้วย อร่อยอร่อย ชื่อฟาร์มอะไรเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ นี่นะครับ อันนี้ลูกเล็ก125 บาท กล่องใหญ่อันนี้กล่องใหญ่ทุกคน ดู เขาแถมด้วย อันนี้กล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่175หวานมากอร่อยมาก คุ้ม ไปเดินทางกันต่อกลับบ้านเรา ได้เยอะมากครับ โอ้ทำไมหน้าดำมาก แสงมันไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ล้างนะเนี่ยกินเลย อร่อยกินลูกแถมไปก่อน หวานมาก อินทผลัมนะครับหวานมาก เดี๋ยว จะมีชื่อไร่อยู่ แบบถุงอันนี้ลูกเล็ก อันนี้125ได้เยอะอยู่นะ125 บาท เนี่ยอันนี้อันใหญ่ครับ อันใหญ่อันนี้ ชื่อว่าไร่ผาสุกเด้อทุกคน เส้น ออกจากกระสังมานิดนึงครับออกจากอำเภอมานิดนึง เข้าไปซื้อในสวนได้เขามีเบอร์โทรให้ด้วย อันนี้ลูกใหญ่175 บาท ไม่แพงไม่แพง คุ้มอยู่ คุ้ม แล้วแบบ คนขายใจดีอ่ะเจ้าของสวนเขาใจดีแต่แถมตั้งเยอะอ่ะ อร่อยอร่อย หวานมาก หวานฉ่ำแบบ หวานหวานหวานชื่นใจ ประโยชน์ของอินทผลัมนี่เยอะนะทุกคน เบาหวานความดันนี่ เพราะไขมันคอเลสเตอรอลเนาะ อร่อย ไม่ล้างไปไม่เป็นไรหรอกเนาะ กินโลด เขาปลูกแบบได้กินเร็วมากอะทุกคน คืออันนี้เห็นตั้งแต่เขาเริ่มปลูกอะจนมาถึงตอน เนี่ยก็เก็บขายอะ เร็วมาก อร่อยครับ หวานฉ่ำเลยทุกคน ไร่ผาสุกเด้อ เดี๋ยวมีเบอร์โทร พอดีขับรถผ่านสวนเขาพอดี ซื้อจากหน้าสวนเลย ไร่ผาสุก นะครับ Facebook นะครับไร่ผาสุกเด้อ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 089 000 5956 ใครสนใจนะครับลองติดต่อไปดูเนาะอันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวหรอก <laughs> ไม่ได้ค่ารีวิวอะไรให้เขาเลยแต่ว่า อุดหนุน เนาะช่วยเหลือ ชาวสวนชาวไร่บ้านเรา นะครับ ใครสนใจก็ ลองดูนะครับติดถนน4เลนเลยเส้นกระสัง โนนจำปานะครับ ออกจากกระสังมาประมาณ 2-3 โลก็ถึงละ เมื่อกี้เจ้าของสวนก็บอกว่าถ้ามาแล้วไม่เห็นเขาขายอยู่หน้าสวนก็คือเข้าไปในสวนได้เลยเขาก็เก็บขายให้ในสวนก็ไปเก็บจากต้นสดๆเลย มันดีอ่ะทุกคน มันดีตรงที่ว่ามันอร่อย มันหวานฉ่ำเลย เขาบอกว่า ถ้ากัดตรงประมาณก้นๆมันจะ หยอกฝาดๆนิดนึง มันต้องกัดแบบกลางๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย กล้องมันอาจจะมืดไปนิดนึงเด้อทุกคน เขาแถม เฉพาะกินอันแถมนี่ โอ้ เยอะมาก อินทผลัมเด้อทุกคนเห็นไหมอันนี้ลูกเล็กเขาบอกว่าลูกเล็กแต่ว่าผมว่าลูกใหญ่อยู่เด้อ ดูเฉพาะที่แถม นี่ ถุงนี้เฉพาะที่แถม เกือบครึ่งถุงอะ แถมเยอะมาก เดี๋ยวกินหมดเดี๋ยวค่อยไปซื้ออีก ทุกคน หวานฉ่ำเลย เขาเรียกพันธุ์ใดไม่รู้ว่าสีเหลืองเนี่ย แล้วมีอันนึงอะสีม่วงแต่ว่าสีม่วงมันออกน้อยมันมีน้อยมันยังไม่ค่อยออกเยอะ เนี่ยเขาว่าเก็บขายปีแรกเลยนะอันเนี้ย FC ท่านไหนสนใจนะครับ ทักไปได้เด้อ ผมไม่ได้ค่าแบบ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่า ก็ช่วยกัน ชาวไร่ชาวสวนช่วยกันครับ อร่อยอร่อยอร่อย หวานฉ่ำชื่นใจ มันดีอ่ะทุกคน เดี๋ยว ครับ มีอะไรให้กิน
ขอบคุณค่ะ ของแพงซะด้วย
กินไป
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ว่างๆกินเต้านา อ๋อล้างจานงานศพอ่ะเหรอ แบ่งคนเลี้ยงวัวแบ่งคนรู้จักข้างบ้าน ไม่ใช่ข้างบ้านในหมู่บ้าน แบ่งกันกินทุกคนอย่างนี้แหละสังคมบ้านนอกเรา มีอะไรก็แบ่งปันกัน ดูแลกันดีดี โอ้แดด มันอร่อยอ่ะ กินอีกลูกหนึ่งได้ไหมอ่ะ เอาลูกน้อย จะอิ่มแล้วนะนี่ อินทผลัมเนี่ยเขาบอกว่ามันให้พลังงานสูง มันดีต่อสุขภาพนะ ที่แบบ เคยอ่านผ่านๆนะทุกคน มันหวานดี เข้าหมู่บ้านแล้ว แต่วันนี้5 โมงแล้วนะนี่ทุกคน แต่แดดแบบแดดแรงมาก จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ก็ไม่ต้องกินจ้า ไม่มีใครอยู่ก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ ไม่มีใครอยู่บ้าน ข้างบ้าน ว่าจะแบ่งให้กิน ไม่เห็นมีใครอยู่เลย เข้าบ้านเราแล้ว เดี๋ยว โอ้ โอ้โห แดดทุกคน เอาเป็นว่านะครับ <laughs> เราก็ลากันไปด้วยแบบนี้แหละ แดดแรงมากนะครับ เดี๋ยว ก็ยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ กับเกริกเอิกอากนะครับ ในช่องตามดูเกริกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย